มา QK ตามมาจ้ะ เปิดเทอร์โบไปด้วยนะคะเร่งจังหวะกันสักนิดนึง วายมา มาจ้า ใครอยากให้เหมยลี่เสนอคลิป คอนเทนต์แบบไหนคะเสนอมาได้เลยจ้าคอมเมนต์กันเข้ามานะคะเพื่อนๆมาค่ะขอปรับ bet ที่ bet 500นะคะไป30หมุนจ้า คิวนะคะขาดแถวเดียวเท่านั้นจริงๆมา เฮ้ยวายมาวะมีตัวคูณปะ นั่นแหละซ้ำอีกสักทีได้ไหม มา โอเคสวยงามนะคะสำหรับคลิปนี้ เป็นการเล่นสลับกันนะคะ auto และ การซื้อ free spin นะคะพี่ๆซ้ำไหมนั่นแหละต้องซ้ำมาจ้ะ โอเคนะคะดอกนี้ซ้ำมาอีกสวยงามมากพี่วายมาอีกแล้ว ไหลอย่างต่อเนื่อง ขออีกทีมา ขออีกครั้ง โอเค เหมยลี่เหมยลี่มาแล้วแม่
วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่เหมาะสำหรับเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
สวัสดีค่ะวันนี้ก็กลับมาพบกับช่องเหมยลี่มาแล้วแม่เหมือนเดิมนะจ๊ะเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อติดตามเหมยลี่ด้วยนะจ๊ะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆนะจ๊ะสาระดีๆที่มีมาแบ่งปันกันจ้ามาค่ะวันนี้เหมยลี่พามาพบกับค่าย PG มาในเกม Rise Apollo นะคะพี่ๆมาดูกันค่ะวันนี้เหมยลี่จะเล่นทั้งการซื้อ free spin นะคะและการสลับหมุน auto นะคะมาดูจ้าว่าจะกำไรสักเท่าไหร่เขาจะจ่ายเท่าไหร่นะคะอ่ะมาเรามาดูอัตราการจ่ายสัญลักษณ์ของแต่ละตัวก่อนนะคะเพื่อนๆจะมี 10 J Q K A นะคะมงกุฎนะธนูนะจ๊ะพี่ม้าสัญลักษณ์ Y แล้วก็ scatter อัตราการจ่ายก็ขึ้นตามนี้เลยนะคะก่อนเราเล่นเราก็มาดูอัตราการจ่ายของเขาก่อนนะคะเพื่อนๆมาค่ะเดี๋ยวขอหมุนล้างหน้าเกมก่อนนะด้วย bet 100นะจ๊ะ10หมุนจันแล้วเราค่อยไปซื้อฟรีเกมกันนะคะเพื่อนๆไปจ้า มา เปิดเกมมาก็ไหลนะคะ มาโอ้โหเสียดายอะเคแถว3เมื่อกี้ถ้าขึ้นสวยเลยเอ้ย ไม่มีวายคูณซ้ำเหรอพี่วายมาแล้วนะคะไหลนอกล้วนๆจ้า ไปจ้า รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะเป็นแนวทางดีๆไหลมา โอ้โห เด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ มาค่ะมาดูนะคะเดี๋ยวเหมยลี่จะซื้อฟรีแล้วนะคะ เฮ้ยโถขึ้นมาเต็มเลย โอ้โหเสียดาย scatter อีกหนึ่งตัวนะคะ มาซื้อฟรีนะคะ เอ้ยไม่ได้มันสูงเกินไปสำหรับเหมยนะคะซื้อฟรีเราไม่หวังอะไรมากมายนะคะมาจ้ะ bet 50 บาทนะคะในการซื้อฟรี 3,000 กว่าบาทนะคะมาดูนะคะเฮ้อเอาดิ มาจ้า6ตัวแล้วนะคะขออีกอ่ะมาแถวสุดท้ายอีก1ตัว มาดูนะคะจะปุ้งปังกันไหมนะคะโอเคไม่เป็นไรจ้ะไปเริ่มกันเลย18หมุนนะคะ เอ้ยคูณ15โอ้โห คูณ3หรอ5คูณ15นี่คือจะแดมแจ่มว้าวนะเพื่อนๆ เอ้ย15หมุนแล้วนะอย่างเงียบอย่างเหงานะจ๊ะ ไปจ้า เอเรียงมา เสียดายนะคะคูณแค่3นะเพื่อนๆอ่ะ6เอ้ยจ่ายหน่อยนะจ่ายหน่อยนะ เอาให้สมศักดิ์ศรีนะจ๊ะที่ซื้อไป มาดูนะคะกำไรเท่าไหร่นะคะวายออกมาแล้วจ้าพรของพระเจ้า เอ้ยวายมา3นะคะพี่ๆโอเคสวยงาม ไปจ้า ไม่มีคูณซ้ำนะคะเพื่อนๆ เสียดายนะคะมงกุฎขาดอีก1แถวเท่านั้น10หมุนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาสลับหมุนออโต้นะจ๊ะพี่ๆ โอ้โหไม่จ่ายเลยนะคะ เหลือ6หมุนแล้วไปจ้า ตีหมุนสุดท้ายนะคะพี่ๆเขาเหนียวจริงๆนะคะ จ่ายน้อยไป ขอเคอีกแถวนึงโอ้โหไม่ขึ้นนะ มาจ้ะ คิวเรียงมาดอกนี้สวย เอแถว3มาไหมนั่นแหละต้องมาแล้วจ้า มาจ่ายให้นะคะ ได้คืนกันมาแล้วนะจ๊ะ สำหรับ scatter free game ที่ซื้อไปนะคะ โอเคกำไรนะคะแล้วเรามาสลับหมุน auto นะจ๊ะพี่ๆ ขอเริ่มที่ bet ละ200ก่อนนะจ๊ะ ไป10หมุนจ้า มา QK ตามมาจ้ะ เปิดเทอร์โบไปด้วยนะคะเร่งจังหวะกันสักนิดนึง วายมา มาจ้า ใครอยากให้เหมยลี่เสนอคลิป คอนเทนต์แบบไหนคะเสนอมาได้เลยจ้าคอมเมนต์กันเข้ามานะคะเพื่อนๆมาค่ะขอปรับ bet ที่ bet 500นะคะไป30หมุนจ้า หือคิวนะคะขาดแถวเดียวเท่านั้นจริงๆมา เฮ้ยวายมาวะมีตัวคูณปะ นั่นแหละซ้ำอีกสักทีได้ไหม มา โอเคสวยงามนะคะสำหรับคลิปนี้ เป็นการเล่นสลับกันนะคะ auto และ การซื้อ free spin นะคะพี่ๆซ้ำไหมนั่นแหละต้องซ้ำมาจ้ะ โอเคนะคะดอกนี้ซ้ำมาอีกสวยงามมากพี่วายมาอีกแล้ว ไหลอย่างต่อเนื่อง ขออีกทีมา ขออีกครั้ง โอเค มาจ้า เดี๋ยวขอปรับ bet ลงนะคะเหมยลี่ก็กำไรกันแล้วนะคะเพื่อนๆ200เท่านั้นทิ้งท้ายด้วย10หมุนสุดท้ายจ้า ไปค่ะ หืย มาจ้ะ ขอไป 1,000 แล้วกันนะคะ ไปเริ่มค่ะ เอ้ยมา เหนียวนะคะ ไปจ้า มา เฮ้ยเอนะคะขาดแถว3แถวเดียวจริงๆไม่งั้นปุ้งปั้งกันไปเลย โอเคทิ้งท้ายวายนะคะ มามีตัวคูณอีกไหมโอ้โหไม่มีนะจ๊ะพี่ๆสำหรับคลิปนี้นะคะก็กำไรกันไปแบบจุกๆลองไปหาเล่นกันได้นะคะของค่าย PG เล่นตาม step ของเหมยลี่เลยนะคะซื้อ free spin และสลับการหมุน auto นะจ๊ะสำหรับวันนี้นะคะเหมยลี่ขอตัวลาไปก่อนแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามเทคนิคและ trick ดีๆจากเหมยลี่นะจ๊ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ